ตอนนี้เราหลงป่าเราจะไปถึงยอดตรงนั้นแต่ว่ามันมอัอน,อนตรายมากๆที่ขึ้นมาโดยที่ไม่มีเซฟ,ฟตี้อะไรเลยอัตตน,อนตรายมากเลยว่ะตรงน,นี้คือไม่มีเชือกให้จับอะไรแล้วแต่สิ่งที่กูเจอตอนนี้เจอเพี่กูมีอาการหน้ามืด สวัสดีครับพวกเราเดะสแน็คครับที่เ,เรจเข้าสู่เที่ยวชาตินี้ทำไมมันมืดอย่างนี้นะเที่ยวชาตินี้ของเราน,น่า,น<ม>าจะอยู่ทางฝั่งโอไม่ใช่ทุกคนประชุมเดี๋ยวนี้ปฏิบัติดต่อกับิดติด่อกับตดติดต่อกับติคือหวังเลยทุกคนวันนี้มันถึงเวลาที่เที่ยวชาตินี้ของเราจะออกไปทะยานสู่พุวงความเป็นธรรมชาติผมจะเป็นคนพาทุกคนเที่ยวเองแต่การพาเที่ยวในครั้งนี้เราจะ ไปเที่ยวกับพวกบรรดาพิตตี้ของเรานี <Yeah. S 1> ่ดิูโชว์หน้นาสดกันดิเฮ้ยโอ้หน้าสดจรีทท่ทำไมทำไมแต่งตัวเต็มเพื่อน <laughs> บอกเลยว่านี่กลับกระบอกอันนี้ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับทุกคนเรากำลังจะออกเดินทางกับการเช็คลิสต์แผนที่ในประเทศไทยโอ้โหลงตรงตอนนี้ผมกำลังจะเก็บอีกหนึ่งจังหวัดให้ครบ7 7จ,จังหวัด เป็นจังหวัดอุบรเดี๋ยวเราขึ้นรถเอพิการนั่งสบายๆคนขับตรงเวลาผ่านการอบรมใบขับขี่แบบสาธารนณะด้วยประเภทที่2มันต้องใช้บัตรก่อนรูดไม่งั้นสตาร์ทรถไม่ได้ อ๋อปลอดภัยทีนี้ปลอดภัยขายพวกแถมคนขับชำนาญทางในการไปชุมพรไม่กินโนกไกด์ถือคนเดิมจะพาไปในจุดที่สวยที่สุดในจังหวัดชุมพรใครที่อยู่ประเทศไทยควรรู้จักที่นี่เพราะที่นี่สวยที่สุดในจังหวัดชุมพรไม่ลวยไม่ไปได้แล้ว แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดชุมพรดีใจว่าที่วันนี้แบบมีของสวยๆงามๆนอกเหนือจากธรรมชาติอนั่นก็คือกูว่ามึงอ่ะไม่ต้องเอาบิวตี้มาก็ได้ถ้าเขาจะแบบัวใครก็ได้มึงเอาใครมาก็ได้เดี๋ยวผมอะจะพาทุกคนไปอยู่บนหนุนเว้ยแล้วจะเอาท่งเที่ยวชาตินี้ที่เราลืมไปที่โรงแรม ถึงที่ยท่านนี้ต้องมาไหมเนี่ยออกมาโอเคมีใครที่จะพร้อมขึ้นไปข้างบนนู้นบ้างยกมือไปเอ้วยกมือสิเป็นไงพร้อมไปกับกูทุกคนเอ้าแล้วพี่ปอน่ะเอ้าเออบนยังไม่ลงมาเลยเอ้ามันจะเป็นแบบฟิวเอาคู่รักมาเอาชีวิตรอดที่จังหวัดชุมพรแต่ว่าปอนหายไปแล้วไม่เป็นไรอยู่กันเท่านี้แหละใครกับใครนี้แหละไม่สิแต่ตอนนี้พี่ปอนอยู่ไหนเนี่ยไอ่ปอนอยู่ น่าอยู่ในรถตู้เจทิกาแอร์ไลน์<อ> <S <S <an> <S ทำไมไม่เลยไปแล้ววะคะ <S <S <an> <S เหงื่อเขาลงไป,ปรายการกันเนี่ยเห็นเหงื่อไหม <S <S an> <S an> <S แค่กลัวการเป็นคอนเทนต์ครีอเตอร์ว่ะแค่ไม่รู้ว่าแบบจะพูดยังไงเพราะปกติจะ,ะแสดงละครอย่างเดียวเห็ <S <S <an> <S นไหมเนี่ยไหนเข้าแอร์เนะ่ยแต่เขากลัวมากนี่ดูอย่างแอลแสดงความเป็นธรรมชาติได้ดีเยี่ยมลองหัวอะไเรดิ

กับยอดเขาที่วิวสวยที่สุดเราจะมาเอาชีวิตรอดข้างบนแล้วอยู่บนนั้น24ชั่วโมงครับกูก็พูดของกูไปเรื่อยแหละคนดูช่วยจับเชือกหนสู้ๆด่านแรกด่านแรกเดี๋ยวแฟนอยู่อย่างงี้ก่อนเออปอนต้องมาอยู่ตำแหน่งพี่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่จะนำขึ้นไปบนที่รักย่าเพิ่งไปเดี๋ยวให้เขาไปเช็กก่อนเอ้ยไอ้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 มันรวบขา ไ,ไม่ใช่หรือที่ยนืนพี่ผมต้องไปทางนี้หรอไใช่ไม่ใช่ไปครับจริงๆเข้าว่าทางนี้คือทางเดินเมื่อกี้เห็นแล้วละ่ะข้างบนไม่มีทางไปต่อใช่ใช่ไหมว่าทำไมมันลองอ่ะไม่ไม่เนี่ไงขึ้นแล้วมันไม่มีทางไปนะว่าม,ม,ม่มีชื่อ่อเลยนะพีมันเดินจากล่องอ่ะ มันเป็นทางขึ้นคุณลองขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเขาขึ้นไปเช็คให้ก่อนนะถือก <า S 1> ุ้งป๊ะให้หนะ่อยเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เราหลงป่าซึ่งเ,เราจะไปถึงยอดตรงนั้นแต่ว่ามันตอนนี้ไม่มีอะไรเซฟพี่ยีมันเป็นหินสูงสเลยเหมือนกันเลยอะ่ะหรือว่าตะกี้เราต้องเลี้ยวซ้ายพี่เออเอาจจะต้องอ้อมว่ะอย่าเป็นแบบฟูทอกนะครับเดินบนอยู่ชั้นเนี่ยนะถึงแล้วนี่คือยอด เอาง่าไงจะให้ขึ้นไปดูก่อนเปล่ามันต้อมีเชือกแบบนำทางเลยนะแต่ว่ามันเหมือนมันสูงไปไหมอ่ะขาอ่ะทางขึ้นอย่นี้นาใช่ปะอย่างงั้นขอขอลองขึ้นแป๊บๆนึงเดี๋ยวจะบอกให้ว่าข้างบนเป็นทางเดินไหมเบอร์เขาไหมอ่ะไม่มีที่นี่ดูไม่ได้อ่าหลอกป่าหลบจริงมัค้าหาในปูนเขาจะตอบไหมนี uh <h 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 ่ตอบใน อินบอกแฮปปี้มันใช่หรือเปล่าอ๋ออันนี้เหรอตามนี่หรือเปล่าเนี่ยล่องนี้หรือเปล่าตอนอยู่จุดนี้ตอนต้องอยู่จุดนี้แม่ผมต้องอยู่จุดนี้ก่อนตรงนี้จะชันหน่อยต้องมือดึงกิ่งไม้ความรู้สึกผมมันเหมือนกับ แตกต่างจากทุกทที่ที่เราเปมนรับแทนอันนี้มันมันเป็นฟิลที่แบบเราแม่งไม่รู้อ่ะเราไปเองหมดเลยเราเนี้ยไดภารกิจของเราวันนี้เราจะพาไอซ์ขึ้นไปสู่จุดสุดยอดให้ได้เฮ้ยนี่ไงพาหนูต้องก้าอันไหนกดไหลเราได้ขาขาขวาขาขวาเหยียบเอาเอามือซ้ายมาจับมือพี่เออเออเออยเพิ่ย่า เอามองคอละไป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 ปไ่ไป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 เกาะแขนพี่ได้ขึ้นตรงนี้ถูกไหมขึ้นมาได้ใช่้โหฝ่ามือ คอยดูเวลาไอ้ปีนน่ะได้ได้ได้เพราะเดี๋ยวไอ้หายไปใช่ไหมเออมันหายจริงๆไปไปไปโ <Okay. S 1> อเคดเีกวแคถึงแล้วแถึงแล้วหนามนานี้ต้นหนานะจุดนี้ยเป็นจุดที่อันตรายแล้วว่ะที่ห่วงสําหรับผู้หญิงมันจะปีนลําบากอะ่ะแต่เดี๋ยวกูขอขึ้นไปสํารวจดูให้ก่อนพร้อมไหมทุกคนถ้าพร้อมไปกับผมเดี๋ยวผมพาขึ้นไปก่อนมันสูงมากเนี่ยเคือีอระดสายตา อันนี้คือระดับขึ้นไปเนี่ยผมถ้าบอกเป็นองศาหน้าประมาณ74องศาไปฮึบฮฮ่างงแล้วสิทำไมมันถึงติดหนึบเพราะว่าเราใช้รองเท้าคลนลเบียเฮ้ยเดือดทางนี้น่าจะสะดวกสุดแต่สิ่งที่กูเจอตอนเนี้เจอพี่กูมีอาการหน้ามืด เพราะว่ามันมันชันอ่ะมันก้มแล้เงยก้มแล้งเอยพักก่อนพี่คือมันกูว่าจริงๆอ่ะมันมีทางลาดเว้ยที่มันต้องอ้อมไก่แต่แต่สิ่งที่เรามามันน่าจะเป็นทางผิดเว้ยมันทําให้เราต้องมาเจอทางยากลาบากเพราะว่าข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยแม่งเป็นทางลาดหมดเลยไม่ลาดว่ะกูกูวิเคราะห์ผิดเออเพราะมันเป็นแท่งแง่งเลยมันก็ต้องปีนแหละพี่หมว่ามา มันอันตรายมากๆ,ๆที่ขึ้นมาโดยที่ไม่มีเซฟตี้อะไรเลยเฮ้ยพี่ย็นรออยู่งั้นก่อนนะอะแต่ข้างบนเนี่ยมันเป็นทางที่ที่จะถึงจุดหมายมาันแล้วแต่เดี๋ยวกูหาทางง่ายๆที่ไปเชื่อมกับพวกมึงก่อนอไม่น่ามีถ้ามาทางนี้ผมว่าต้องอ้อมอีกอม,มันก็ต้องทางเดียวกันนี่แหละไม่งั้นเราก็ต้องลงเพราะนี่เราเดินต่อไม่ได้แล้ว เนี่ยอันนี้ทางง่ายเว้ยถ้ามึงเดินเลาะตรงมาเรื่อยๆได้ไหมทุกคนเห็นกูปะไม่เห็นเฮ้ยไม่รักเถ้าจะเอาขึ้นไปครบก็ต้องเดินอ้อมหน่อยพี่ยินมันไม่รู้ว่าอ้อมทางไหนเว้ยเออมันมองยากมัใช่เออว่ะเสียดายวะที่รักที่รักเขาพาที่รักขึ้นมาไม่ได้ว่ะ ขึ้นไปทางซ้ายเจอเจอเจอแทงตรงไปเลยโอ้สั่งนู้นแต่แรกเลยดิเธอบอกว่าเลี้ยวซ้ายหรือเปล่าแต่เรามาเลี้ยวขวาไงหรือว่าตะกี้เราต้องเลี้ยวซ้ายพี่ตั้งแต่แรกเลยไไม่ร้อะะนนเเคคลลททาาาาางงขยวแสดงว่าเป็นแทงซ้าย เราฝืนท่านดวยใช่เราไม่รู้ทางเราฝืนธรรมชาติเราฝืนธรรมชาติย้อนก่อนดีกว่าเรามาผิดทางเหรอมันต้องซ้ายตั้งแต่แยกแรกเลยพี่ไม่เอากูกลัวไอให้กูอยู่เขางบนคนเดียวกูไม่เอาหรอกถ้าเกิดมันมันมีทางที่คิดว่าจะไปถึงยอดได้เดี๋ยวกูจะไปเป็นเพื่อนเนี่ยไม่เอา โอเคทุกคนลงเดี๋ยวเด๋ยวสิรอกูก่อนสิปกติอะผมเป็นคนกลัวความสูงมากนะแต่แบบเรามาเที่ยวอะไรอย่างนี้บ่อยๆแล้วมันทําให้อาการกลัวผมแม่งดีขึ้นเว้ย ตอนนี้เรามาในจุดที่ถูกแล้วถ้าใครอยากที่จะมาเที่ยวตามเรานะไต่เชือกขึ้นมาแล้วพอถึงจุดที่มันเป็นแทงค์น้าสังเกงงนี่แทงค์น้ำแทงค์น้ำดีทางที่ดีอย่าไปหลงเชือกเราต้องมาทางที่ไม่ดีแล้วมาเจอเชือกอันนี้แล้วเขาเขียนว่าอ h i s way ยไปไป,ไปลุยต่ออีกนิดเดียวจะมืดแล้วมานอกเส้นทางกูหน่อยเฮ้ยที่เอรไอ้ทอยพดเหมาะก,กับการแบบพาสาวขึ้นมาแบบนั่ง แต่กูแม่งไม่แนะนำให้ไปยืนบนนี้เพราะเราไม่รู้ว่าแบบหินแม่งจะแตกฟลิกลงไปหรือเปล่าไปต่อดี่ป่ะไปเอาขาขึ้นมาเออติดมวกหมวกติดด่านต่อไปทุกคนมันคือนี่ โหดจริงเนี่ยโหดเดินไม่ได้ดูพื้นผู้หญิงไม่ได้เลยตรงเนี้ยเออผู้หญิงไม่ได้ผู้หญิงไม่ได้จริงตรงนี้ได้แค่ผู้ชายว่ะจริงโหยากเกินผู้หญิงอันตรายเลยเออไปดูจุดจุดทีเซอร์อันตรายเกินไปปอนก็น่าห่วงเรื่องไหล ปอนดูแลผู้หญิงข้างล่างผมเสียดายมากเลยเว้ยทุกคนแล้วผมเชื่อในคำคำหนึ่งมากว่าอย่าให้ใครมาบอกเราว่าเราทําไม่ได้เว้ยแต่ผมต้องเป็นคนพูดคํานั้นในวันนี้ว่าพวกเขาอย่าขึ้นมาเลยเพราะมันอันตรายมากๆาจริงๆเดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนก็จะได้เห็นแต่ตอนนี้ต้องให้พวกผู้หญิงแล้วก็ไอซ์แล้วก็ปอนที่มีปัญหาเรื่องหัวไหลในการลงไปข้างล่างก่อน ดูความลำบากอีต้องกระบ,บอกให้มันเกี่ยวหัวกูเอ,อเอาชีวิตรอดในขขาวที่หวาดเสียวที่สุดอันนี้ในชีวิตกูเลยที่ในประเทศไทยที่กูเคยไดจริงเหมือนกันเลยพี่ปะรีบไปเถอะถึงแล้วทอยฮะวู้วออเอเสียงตายมาก้างบนต้องขุมพี่โอ้โหไปเลยพี่โ้โหไปเไร ัวกู้หกต้นหนามมาสามรอบใบนี่ก็ใบหนามใช่โง่อ๋อนิดเดียวที่นีแม่งโคตสุดคนสุดโอ้โหดีใจปไวยทางของเราเห็นท่องแล้วอันตรายมากเลยว่ะตรงนี้คือไม่มีเชือกให้จับอะไรแล้วอ่ะอินร้อนด้วยพี่ทำได้เว้ย ยขาสั่นนะดูดิมันไม่มีอะไรโอบล้อมเราเลยเว้ยได้แล้วนั่นคือที่สุดอ่ะตั้งแต่เราระวังหินด้วยที่มันดูแบบปากถือนะยโอ้โหอะไรอ่ะโดนอะไร หินความของหินเอาจริงกูแม่งอยากให้แฟนมาอยู่ตรงนี้ด้วยวะ่ะมันเป็นจุดที่สวยทุกทุกคนจริงๆเต็มสิบให้ไหรโอเต็มสิบให้สิบเลยวิวสวยมากข้างบนสวยมากมันอันตรายมากเลยแฟนแฟนไม่สามารถมาได้จริงมันไม่ใช่แค่อันตรายมันร้อนมากก็ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้แบบต้องเตือนเลยอว่าแบบถ้าถ้ามากันเองไม่แนะนําจริงว่ามากันเองแบบเราอ่ะควรแบบมีมีเจ้าถิ่นเจ้าบ้านอยู่เลยเดี๋ยวบินโดนละโอเคค่ะค่ะเจอทางล่างเจอางล่างโอ้โหค่ะอยากให้มาด้วยนะถ้าใครแบบจะเป็นลมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีมีสิทธิ์ได้จะขึ้นมาให้ได้ผมแนะนําในเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็ ความที่ไม่กลัวความสูงเอออันนี้มันก็จะช่วยเพิ่มความเซฟตี้ได้ดีแต่ขึ้นมาถามว่าคุ้มไหมคุ้มแน่นอนทำมันสวยมากสวยมากจริงๆ ถ้าเทียบให้คะแนนผมให้คะแนนเยอะมากนะที่เนี่แต่ผมไม่ค่อยมีความสุขเพราะผมกลัวความสูงแต่ถ้าใครไม่กลัวความสูงไม่โดนหักคะแนนเรื่องการกลัวความสูงไปเนี่ยผมให้เป็นสิบเต็มสิบจริงๆคุณลุงจะเย็นกว่าฮหนเลงแต่ที่นี่คือสวยลงกันดีกว่า <c oughs> ไปเจออี <c oughs> ก <c oughs> ทีข้างล่างเลยดี <c oughs> okay. มากโอเคไปสาวมาแล้วยายสาวมาแล้ว พยายามอย่าขึ้นเหยียบได้แค่ตรงนี้พี่เพราะหินมันมันอ่อนมากสวยเลยคุ้มค่าพี่วิวตี้แค่นี้ก็โอเคแล้วเชื่อผมเรากําลังลงครับแต่ว่าประเด็นคือเราหลงอีกแล้วครับหลงขึ้นทั้งลงที่แบบแม่งซับซ้อนจริงตอนนี้พี่โอไปเซอร์เวย์เราอยี่โอไปเซอร์เวย์ทางงูครับทางงูเหรอชัวร์ป่ะโอเคเจอละเราแม่งผิดทางเจอกัแล้วล่ะไป ตรงนี้คือหลุมนรกเลยอ่ะเกี่ยบซ้ายนี้แล้วขวาพิงขวาสุดเลยพี่ต้องโอยตัวเหมือนหน้าผาเลยเโอ้ลงมาถึงแล้ว ี่มีอาหารโอ้โหพร้อมข้างบนแม่งแบบเนี่ยแหลมก็าหนมพี่อะนี่ยังตั้งไม่หายเลดรม่าอะหัวนมพี่อะิ่แม่งแหลมวะเนี่ยอะใครผู้นำทีนี้ตอนไม่อยู่พเทาำไมเขากล้าสุดเลยอ่ะไปตังไหนริมน้าผาพระเหอพวกเราหลังจากที่เรากินอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปที่โรงแรมกันต่อ ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรมแล้วเรากำลังจะไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนต้องขอโทษที่ผมแต่งตัวไม่เรียบร้อยเพราะว่ามันไม่มีใครจริงแล้วก็เดี๋ยวไปถึงเข้าก็ห้องเลยนี่อุ้ยห้องสวยนะพี่ผมเพิ่งกดไปโอ้โหแต่เราเอาอะไรเป็นรัดเซียนดิโคตรเหม็นโอ้โหบอชัดแล้วบนรถแนี่ยเขาเวีใช่ Oh. ก ulously, ็ว่าอยู่จริงก็ว่่าอยูไปด้วยเอาคนดูหลบหลบไทยก่อนบนรถก็ปอนจริงเอาคนดูหลบไทยก่อนแล้วใช่แล้วจริงมาจากไหนล่ะกับข้างในที่ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับผมเพราะว่ากิมมัลตุกมอลวัฒนธรรมประจำรายการของเราขอเท้าขวาของแต่ละคนนะครับมันหยุดอยู่ที่ใครคนนั้นโดนขวาใครเออขวาใครไม่ขีดใคร่ะใครอย่าหมุนมันจะไม่ได้ตัวเองเลยรัตเชียเอ้ยเผื่อใครที่ยังไม่เคยรู้ช่วงนี้เราจะทำการสุ่ม คนที่โดนรีโมทชี้ไปที่เท้าของใครและใช้ที่ฉีดตุนะครับผมฉีดที่เน้าไปไปขวาโจเออขวามึงอยู่ขวามือคือขวามือเปแล้วเมื่อเช้าเมื่อกี้เอาเพลงอะไร ออกมาแอะแอะจีบเรื่องอกล้องเปลี่ยนกมาเฮ้ยเอาไปแล้วเหรอเอาี่อาว ทำไมอยากคุยอะไรจังอยากพาเอลไปขึ้นสวรรค์เ้ยโอ้โหแลวอยู่ต้องใช้กำลังเี้ยเยอะระหว่าที่ต้องใช้กำลังเี้ยเยอะอะแล้วก็อยู่ในเมืองที่มันโรแมนติกขนาดนี้ให้เขาฟิลโู้ิหงแคจำไม่เคยลืมช่แบบอ๋อแค่จำไม่เคยลืมมันดีมากอ่ะให้เขาต้องใช้คำเนี้ย นขึ้นไปนี่โหสวยสดงดงามเหมือนกับเขาเทียนเหมือนกัน กลับมาแล้วครับกับ Subscriber of the Snack ของคลิปนี้นะครับแล้ววันนี้มาดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีอุยของรอนเป็นอะไรนะไม่บอก <Hey. S 2> เ,อเดี๋ยวไปแรนดอมหาคนโชคดีก่อนสุ่มเลยพี่ต้องหลับตาสุ่มเลยเฮ้ยโอยวริมทอนยูยูวิทยานนที่ครับแก้งพียนหน่อยครับ <c oughs> พี่จะพยายามครับาแต่ไม่เป็นไรน้อง <c oughs> ได้เป็นผู้โชคดีของคลิปนี้นะครับ <c oughs> รับไปเลยครับ ดอก,มกดไม้แต่วิปอนอ่ะน,นี่อ๋อเออว่าเี่ยเป็นที่ระลึกนะลงในคลิปไันด้วยนะฮะ <c oughs> และมาดูกันนะครับว่าใน subscriber of the snack คลิปต่อไปใครจะเป็นผู้โชคดีและได้อะไรกันนะจ๊ะ